นั่งตรงนั่งรอ น้ำลายน้ำลายแตก น้ำลายเยอะเลยอ่ารอรอหนูเข้าไปรอที่มันหลุดเฟรมนะลูกโอ้ยอยากกินกล้วยแล้ว สวัสดีครับทุกคนตอนนี้น้อยหนังกำลังจะมาถ่ายรูปทำสติกเกอร์ไลน์เวอร์ชันสองนะครับใช่ไหมน้อยหนังกำลังจะถ่ายแบบลอยน้อยหนังชอบไหมอะชอบไหมทุกก่อนทุกครับก่อนทุกลอยดีมากน้อยหนังไปกันเลยนะครับไปไปถ่ายแบบกันไปน้อยหนังเข้าไปในห้องในสตูดิโอก่อนไปนี่นะครับอันนี้เป็นร้านของป๊าป๊ามาม่าเองนะน้อยหนังไปน้อยหนังจะเป็นนายแบบให้วันนี้นะครับนี่ครับเราเข้ามาในห้องสตูนี่มาม่าอยู่ในนี้นะโอเค น้อยหนังพร้อมโอ้ยพร้อมเลยพร้อมแล้วขอหน่อยขอหอมมาแก้มมาม่าก่อนหอมแก้มมาม่าหน่อยแล้ว หอมแก้มไม่ถูก หอมแก้มไม่ถูก หอมแก้มไม่ถูกโอ้ถูกแล้วโอเค น้อยหนังนี่นะครับเราจะเริ่มถ่ายกันนะครับเราจะต้องถ่ายรูปเป็นแบบหลายๆภาพนะเพื่อไปทำภาพเป็นดุกดิกนะครับทุกคนน้อยหนังใช่เลยอีกกี่วันนะจะเสร็จเนี่ยอีกกี่วันโอ้ยไม่รู้เลยแล้วแต่แล้วแต่ป้าป๊าทำเลยน้อยหนังพร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วพร้อมไหม พร้อมแล้วแล้วเราจะมีชุดให้น้อยหนังใส่ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับนี่ป๊าป๊าเองนะใครยังไม่เคยเห็นหน้านี่นะครับนี่คือคนที่พากย์เสียงน้อยหนังนะเออบางคนแบบลงคลิปไปแล้วถามอยากเห็นหน้าคนพากย์นี่นะครับคนพากย์ส่วนน้อยหนังอยู่ตรงนี้อ่า กับมาม่านี่น้อยหนังรอกล้วยนะทุกคนนี่คือกล้วยของน้อยหนังพร้อมนะน้อยหนังน้อยหนังมาปาให้รางวัลปาให้รางวัลมาเออ แล้วเราไปดูกันนะครับวิดีโอน้อยหนังว่าตอนระหว่างถ่ายรูปมันจะเป็นยังไงบ้างนะป้าจะตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูโอเค อ๋อเราต้องมีนี่ด้วยนะทุกคนนี่คือกล้วยรางวัลน้อยหนังอันหนังมานั่งตรงนี้ก่อนมาพร้อมไหมอ่าพร้อมน้อยหนังทุกครับทุกครับอ่านะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนท่าแรกสวัสดีครับหมุนตัวรอบนึงอ่านั่งตรงนั่งรอ อึ๊บน้ำลายน้ำลายแตกนะน้ำลายเยอะเลยอ่ารอรอหนูเข้าไปรอที่มันหลุดเฟรมนะลูกโอ้ยอยากกินกล้วยแล้วอ่าโอเคนะขอมือขอมือขอมืออ่าน้อยหนังมาไปให้กล้วยเยอะแล้วนะเออแท็กก่อนเอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมา bye bye เก่งมากอีกรอบนึง good boy อีกรอบนึงแท็กเก่งมากอ่าวิธีการฝึกน้องหมาก็จะประมาณนี้ด้วยนะใครดูไว้ก็ได้นะเราจะให้รางวัลเขาเมื่อเขาทำได้ตามคำสั่งหมอบลง หมอบลงเอาคางลง good boy
อันนี้น่ารักมาก
ปะปะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหนูบุกเข้ามากินกล้วยไม่ได้เออเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะมีส่วนร่วมโดยการคอมเมนต์ไว้เลยด้านล่างของคลิปนะว่าอยากให้มีคำพูดอะไรบ้างเดี๋ยวป๊าจะไปใส่ในในสติกเกอร์นะ
น้อยหนังทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ยกำลังจะถ่ายชุดนอนเลยโอ้ยง่วงแล้ว น้อยหนังกำลังจะถ่ายชุดนอนนะครับนี่เป็นเซ็ตชุดนอนใช่เลยแต่อยากนอนจริงแล้วไม่ได้น้อยหนังต้องถ่ายให้เสร็จก่อนสิเอาไหมกล้วยอ่ะอ่ะขอมือหน่อยเอาขอมือหน่อยลูกเอ้ยอยากกินกล้วยมากกล้วยของน้อยหนังชิ้นสุดท้ายเราไปถ่ายกันต่อนะครับโอ้ย นี่คือสภาพของน้อยหนังหลังจากถ่ายรูปเสร็จ แต่จริงๆยังไม่เสร็จนะ จริงๆให้น้อยหนังพักก่อนนะครับ ดูน้อยหนังเหนื่อยมากทุกคน ใช่ไหมน้อยหนัง โอ้ยไม่ไหวแล้ว น้อยหนังขอนอนก่อนนะ น้อยหนังจะนอนนานไหมล่ะห้านาที โอเค เดี๋ยวจะให้น้อยหนังนอนพักนะ โอ้ยเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวเลย เดี๋ยวให้นอนก่อนนะนอนพักก่อนนะ แล้วค่อยถ่ายต่อโอเคไหมโอ้ย ได้เลย เดี๋ยวรอติดตามน้อยหนังนะ ถ้าทำเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวป๊าป๊าจะลงไว้ในทั้งใน TikTok ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage เลย จริงๆแล้วอ่ะอยากได้เวอร์ชั่นที่มันมีเสียงด้วยแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าต้องต้องแบบว่ามียอดเยอะๆหน่อย เป็นที่นิยมก่อน เดี๋ยวทางไลน์เขาจะอนุมัติให้ทำนะป๊าป๊าจะทำน่ารักน่ารักด้วย จริงๆป๊าป๊าอยากทำไว้ใช้เองนั่นแหละนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจริง พักซะลูก บ๊ายบาย